อ่ะมา วันนี้มาละชามะนาว มาสดๆร้อนๆเลย จัดโปรเปิดตัวสินค้าใหม่เลย จะชงให้คุณผู้ชมดูเลย ชงสองซองอ่ะให้คุณผู้ชมดูน้ำเดือดๆนะมันจะหอมน้ำเย็นก็ชงได้แต่น้ำเดือดๆอ่ะมันจะหอมกว่าเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากคุณผู้ชม สิบห้ากรัมหัวเชื้อเลย ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์คุณผู้ชมกินได้อร่อยมาก นี่ค่ะ อ่ะ ชงในน้ำร้อนเห็นไหมสีมันจะเข้มข้น แล้วเราก็เทใส่นี่เลยค่ะ เทใส่น้ำแข็งอันนี้เป็นน้ำแข็งเกล็ดนะ มันจะน่ากินมากรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ อันนี้กินแล้วมันจะ นี่คุณผู้ชม ชามะนาว อร่อยมากเข้มข้น ใส่น้ำแข็งเกล็ดยิ่งอร่อยเลยเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมาก เนี่ยอร่อยมาก นี่ค่ะ เลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ จัดโปรเลย ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อย ขายสองร้อย สองร้อยและส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะ ฉลองฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่เพิ่งมาเมื่อกี้เอง หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรี สองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศให้ไปชิม ให้ไปชิมเลยอร่อยมากคุณผู้ชมชงในน้ำเย็นก็ได้นะใส่ขวดแล้วก็เขย่าเขย่ากินได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมน่ากินมากอร่อยมาก เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ สองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศ นี่ค่ะคุณผู้ชม ส่งฟรีทั่วประเทศส่งฟรีทั่วประเทศ ให้ชิมให้ชิม ให้ชิมกันทั่วห้าเปิดตัวสินค้าใหม่ หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรี นี่ค่ะโอนเงินมาเลยศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังเจนจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลเป็นสูตรพัดเข้มข้นคุณผู้ชม นี่ เลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ ชื่นใจ กินแล้วสดชื่นชื่นใจมากๆค่ะสลิมลิง สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นะคะ นี่ มีสารสกัดจากกระบองเพชร โกจิเบอรี่นะคะ ห่อห้าร้อย มีอย.มีอย.นะคะ อร่อยมากห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะ ถ้าภาคใต้ซื้อหกห่อหนึ่งพันโอเคส่งให้ฟรีแต่ห่อเดียวอ่ะเราขาดทุน ซื้อหกห่อหนึ่งพันภาคใต้เราส่งให้ แต่ห่อเดียวมันไม่ได้มันขาดทุนเยอะ อันนี้ให้ไปชิมทักไลน์มาเลย สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะคุณผู้ชม อืม เขาบอกรปภหลอกหมอสวมบทตำรวจลวงโอนเงินหนึ่งร้อยล้าน ให้ทุกคนไปชิมอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะ ชามะนาวชามะนาว เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมากไม่ปวดท้องบิด แล้วลดความอ้วนเร็วมากอันเนี้ย คุณผู้ชมซื้อ สิบห่อพันห้า กินหนึ่งเดือนนี้น้ำหนักลดสิบกิโลกรัมเลย มันจะละลายไขมันมันจะช่วยในการขับถ่าย ผู้ช่วยผบ.ตร.เรียกประชุมลับเตรียมพร้อมรับทักษิณกลับไทยนะคะ วันนี้พ่อแม่ล้นฟ้าเขาไม่ได้มาเปิดร้าน ฉันถามบอกมาเปิดร้านไหมเขาบอกไม่ได้มา เพราะว่า เพราะว่า ไปเตรียมตัวให้น้องล้นฟ้าเพราะพรุ่งนี้ต้องไปประกวดเดี๋ยวแบบน้องล้นฟ้าไม่ได้นอนไง แล้วหน้าจะไม่สวยขอบตาจะดำ ขอบตาจะดำค่ะคุณผู้ชม วันนี้ห้าโมงครึ่งนะ อีกแค่ สี่สิบนาทีเขาจะมีไลฟ์สดใน YouTube ช่อง ที พี เอ็น เนี่ย มีการคุย ว่าใครเป็นตัวเต็งตัวตึงวันนี้ วิสัยทัศน์โชว์วิสัยทัศน์อ่ะ แล้วก็ ที พี เอ็น Global ถ่ายทอดสด final ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาแต่วันนี้วัน prelim นะยิมเนเซียมห้าเวลา ยี่สิบ น.เป็นต้นไปนะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโอ้ทำไมไปจัดสักไกลอ่ะ ไกลมากคนมันไปไม่สะดวกอ่ะแม่ปุ้ย ทำไมไม่จัดที่มันมีรถไฟฟ้า เศรษฐาชี้แจงที่ดินแสนสิริปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในทุกกรณีที่ชูวิทย์กล่าวอ้าง กำลังดูชุดให้ล้นฟ้า ทันหรือเปล่า จะดูชุดนี้ให้ล้นฟ้าเพราะล้นฟ้าชอบสีชมพูไง คุณผู้ชมว่าสวยไหม เนี่ยแต่ซื้อชุดนี้ให้ล้นฟ้าใส่ ร้านเขาอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะโทรหาเขาเลย โทรหาเขาเลย พ่อแม่มันจะว่าอย่างไง โทรหาร้านเขาเลย ศูนย์แปดหก เก้าสี่หก สองแปดหกสาม ล้นฟ้าชอบสีชมพูแต่เด็กๆใส่สีหวานๆมันจะสวยกว่านะ สวัสดีค่ะนี่ลีน่าจังนะ ร้านคุณอยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด อ่ะ โอ้ยตายเลยไม่ทัน ว่าพอดีจะซื้อให้หลานสาวประกวด Next Universe ไงพอดีเห็นคุณโพสในนี้ตัวสีชมพูนี่ไง ไม่ทันไม่ทันพรุ่งนี้ต้องขึ้นเวทีแล้ว ไอตัวสีชมพูอ่ะที่คุณโพสเนี่ยวันที่สิบสิงหาคมอ่ะเพจคุณเพจปลอมหรือเปล่ายังมีอยู่หรือเปล่า เหรอไอตัวสีชมพูไงที่คุณโพสไว้ตั้งแต่สิงหาคมวันที่สิบอ่ะ ที่เป็นเป็น อันนี้อันนี้เป็นชุดเราทำเองเหรอ ซื้อเข้ามาหรือว่าทำเองไอ้เสื้อผ้าที่ขาย ซื้อเข้ามาขายอีกทีหนึ่งใช่ไหม อ๋อไม่ทันนะสิพี่อยู่จังหวัดอะไร ไม่ใช่มันต้องให้วินมอเตอร์ไซค์มาเลยพี่มันจะขึ้นเวทีประกวดแล้วมันไม่ทัน มีร้านที่กรุงเทพอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาก็พี่ซื้อจากเขามาขายไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋อโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ อยู่ถึงสุราษฎร์ ทำใจอ่ะ <laughs> อยู่ถึงสุราษฎร์ บอกนางบอกนางนำเข้าจากจีนนางซื้อจากจีนมาขาย ล้นฟ้าเขาชอบสีชมพู แต่ช่างมันนะเขาเขาเตรียมชุดไว้แล้วช่างเขา เขาเตรียมชุดได้ไว้แล้ว เขาเตรียมชุดไว้แล้วอ่ะ ช่างเขา วันนี้เขาไม่ได้มาเปิดร้านแม่ถามว่าวันนี้มาเปิดร้านไหมเขาบอกไม่ได้เปิด เขาไปเตรียมเตรียมให้น้องล้นฟ้าเข้าประกวดพรุ่งนี้คงไม่ได้เปิดละ อืม เศรษฐาโต้ชูวิทย์ ชี้อย่าโกรธเคืองดิสเครดิตที่ไม่ซื้อที่ดินของคุณ รออีกสามสิบนาทีก็ถ่ายทอดสดละ รอบ prelim Miss Universe Thailand ถ่ายทอดสดละ เขาบอกเอาแล้วใครหลุด top สาม top สามหลุดนะคะ บอกทำคะแนนโหวตจน top สามเปลี่ยนแปลงด้อมไข่ บอกจากเดิมวีนาแอนโทเนียเจสซี่ มารอลุ้นผลกันว่าใครหลุดสามแล้วตอนนี้ วินเซนต์ โหวตเพื่อเป็น top สิบ by วินเซนต์น่ะ หนึ่งโหวตสิบบาทโหวตอีกสวยได้อีก
พวกเราเนี่ยเป็นพวกที่
เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางเราก็ต้องขอดูของเพราะวันนั้นซื้อ ซื้อไอ้ลิ้นจี่มาสิบโลอ่ะเน่าหมดเลยแล้วข้างในกินไม่ได้เป็นเม็ดไม่มีเนื้อเลยอ่ะต้องโยนทิ้งหมดเลยสิบโลอ่ะเสียดายตังค์มาก ห้าร้อยบาท เข็ดไปนานเลยแต่นี้ไอ้พวกขนส่งอ่ะถ้ามาแล้วมันขอแกะกล่องมันไม่มันมันไม่ยอมให้แกะมันเอากลับเลย เขาบอกสิบแปดนวันนี้สภาศิลปินยื่นหนังสือถึงโรงแรมไนท์บาซ่ารัชดาให้ย้ายครูกายแก้วเพราะจะไม่เป็นสิริมงคลไม่เกี่ยวล้อมันเป็นปูนที่ปั้นขึ้นมา เนาะ แล้วก็อยู่ในที่ดินของเขาจะไปย้ายทำไม ในที่ดินของเขาเขาจะตั้งอะไรก็ได้ เขาบอกเทศกิจหัวร้อนพนักงานป่วยหูดับให้แลกบัตรฉุนจัดรัวหมัดคาตู้ผวาไร้เงินสู้คดี เดี๋ยวนี้ไม่กล้าสั่งผลไม้ออนไลน์เลยกลัวกลัวสั่งมาแล้วกินไม่ได้แล้วโดนหลอกเหมือนที่โดนไง แล้วเราส่งไปขอเงินคืนมันไม่มันไม่ยอมคืนเราอะ มันไม่ยอมคืนเราค่ะคุณผู้ชม เอามาดูแอนโทเนียร้องเพลงดีกว่า
Sorry ที่ฉัน
แอนโทเนียเนี่ย
ตัวเองและฉันที่ไม่เป็นเหมือนใจไม่คล้ายดังที่ฝันหรือเปล่า Barbie you're a good girl in your perfect world ไม่มีทางเป็นฉันบอกเลยว่า no เลิกจินตนาการให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น yeah ไม่ได้พูดหวานหวานโลคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น yeah Pretty bad baby ฉันนี่แหละ just me ช่วยอย่าคุยกับฉันได้เปล่า Thank you for the love but I'm just loving me ช่วยทิ้งสถานะและความคาดหวังอย่างนั้นอย่างนี้ 'Cause I don't really care I don't I don't really care I don't really care no no.
แอนโทเนียมงนะ นางร้องเห็นไหมอย่างกับนักร้องแบบจากต่างประเทศดังๆเลย inner การร้องเพลงเสียงเสริงอะไรได้หมดเลยแอนโทเนียสวสมชายแว่วข่าวแคนดิเดตนายกไม่ใช่ชื่อเศรษฐาขอรอเพื่อไทยเคาะชื่อให้ชัดเจนยี่สิบเอ็ดสิงหาคมแม้หากมาโชว์เกินในสภาจะดีกว่าโวไม่หวั่นม็อบกดดันแต่ห่วงนโยบายแก้รัฐธรรมนูญหากล้มทั้งฉบับเหมือนทุบบ้านทิ้งเสียงบบานปลายกว่าหมื่นล้าน ฟุ้งพรรคสองลุงเข้าร่วมรัฐบาลไม่มีผลกับสว ผู้ช่วยผบ.ตร.เรียกประชุมลับ เตรียมพร้อมรับทักษิณกลับไทย ชามะนาวอร่อยมากคุณผู้ชมเข้มข้นมาก อันนี้ลดความอ้วนนะ กินแล้วมันจะละลายไขมันนะคุณผู้ชม ช่วยในการขับถ่ายละลายไขมันแล้วก็ ซื้อสิบห่อพันห้าเนี่ย เอ่อ กินได้หนึ่งเดือนน้ำหนักลดเลยสิบกิโลกรัมนี่ ชามะนาว Slim Slim Drink Slim Drink lemon berry อร่อยมาก เข้มข้น หวานหอม อร่อยมาก นี่วันนี้นะเพิ่งผลิตเสร็จเลย สดสดร้อนๆเลยคุณผู้ชม สดสดร้อนๆเลย โปรโปรฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่ สองร้อยสองร้อยสองร้อยห้าร้อยไม่ขายนะเนี่ยขายสองร้อย เลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ไม่มีผสมแป้งไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลมีอย.ห้าร้อย นี่ค่ะ โอนเงินมาเลยค่ะ ห่อหนึ่งชงได้สิบแก้วแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยสิบแก้วแบบนี้เลย สองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะคะภาคใต้ต้องซื้อหกห่อหนึ่งพันส่งฟรี หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีภาคใต้หกห่อหนึ่งพันส่งฟรี รู้สึกน้ำแข็งแก จะจะเต็มอีกแล้วบ้างอันนี้ค่ะโอนเงินมาเลยศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองแปดศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอดลีน่า ดอทแก๊ง ไลน์มีแอดนะคะ ไลน์มีแอดค่ะ เดี๋ยวไปดูน้ำแข็งกัน จะให้คุณผู้ชมดูเครื่องทำน้ำแข็งนะ บางคนยังไม่เคยเห็นไง เนี่ย อันนี้มันทำ ประมาณหนึ่งชั่วโมง น้ำหมดหรือเปล่ามันยังไม่ได้แจ้งแต่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ย เราก็เราปิดเราก็กดไปตรงนี้แหละ กดไปที่ไอซ์ก็ปิดละ ปิดแล้วเราเอาน้ำแข็งออกเราไม่ต้องไม่ต้องปิดดึงปลั๊กก็ได้ สามารถเอาออกได้เลย นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่เราออกมาแล้วเราเทใส่นี้เลยเออนี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมแล้วเราก็อันนี้เสียบเข้าไป น้ำน่าจะหมดแล้ว เนี่ยแล้วเราก็กดตรงไอ้นี่เลย แค่นั้นอะ ถ้าน้ำหมดมันจะขึ้นมาตรงนี้บอก add water ถ้าน้ำแข็งเต็มมันจะบอก ice full ถ้าจะเปิดไฟก็เปิด light ตรงนี้ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม น้ำแข็งเก็บ เครื่องนี้แพงมากหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะแพงมากคุณผู้ชมแต่ข้างๆมันเป็นสแตนเลสไง มันมีมีถูกกว่านี้แต่มันไม่ใช่น้ำแข็งเกล็ดไงมันเป็น unit มันเป็นพลาสติกอันนี้เป็นสแตนเลส ไม่เป็นสนิม แต่เบื่อตอนมาล้างเขาบอกต้องล้างอาทิตย์ละครั้ง ล้างอาทิตย์ละครั้งไง แม่จะทำไม่เป็นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยฉันเติมฉันจะเติมน้ำแข็งไง เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเกล็ดอร่อยมาก ถ้าไม่ซื้อเครื่องแล้วมันลำบากมากไปซื้อน้ำแข็งเซเว่นมันไม่มี บางทีเป็นสิบล้านไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้แพงด้วยแบบถุงละเก้าบาทมันไม่ขายมันขายยี่สิบละเก้าบาทไปซื้อที่ร้านบอกหมดอันนี้เป็นน้ำแข็งเกล็ดนะเนี่ยชามะนาวเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมแม่เติมแล้วเติมอีก คุณผู้ชมไปกินไอ้สตาร์บัคแก้วหนึ่งหลายร้อยไปกินไอ้อะไรอเมซอนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแก้วหนึ่งถ้าเป็นอย่างปั่นเจ็ดสิบห้าเมื่อก่อนสี่สิบห้าอันนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อสิบห่อพันห้าได้ร้อยซองใช่ไหมได้ร้อยแก้วตกแก้วสิบห้าบาท เนี่ยตกแก้วละสิบห้าบาท นี่เห็นไหม แก้วละสิบห้าบาทแล้วอร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้น้ำแข็งแม่เอาจากน้ำก๊อกเลยนะ ซื้อน้ำไม่ไหวมันแพงไงมันเปลืองเลยใช้น้ำก๊อกทำเลย นี่ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่สูตรพัดเข้มข้นไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลค่ะ นะคะห้าร้อย ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยมีอย.นะคะขายสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะคะเพราะค่าส่งมันแพงมากแม่แม่ไม่ไหว อันนี้ โปร ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่โปรฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีหกห่อจะได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อจะได้ร้อยสองร้อยแก้วแบบนี้เลยนะคะ สิบสี่ห่อสองพันก็จะได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้ว สามสิบห่อสี่พันก็จะได้ เนี่ย สามร้อยซองสามร้อยแก้วค่ะ ซองละสิบห้ากรัมนะคะ ซองละสิบห้ากรัมคุณผู้ชม เนี่ยอร่อยมากสีสันสวยมากน่ารับประทานมากคุณผู้ชม Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ นี่แล้วก็ซื้อไปขาย เนี่ยซองสวยงามมากคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย สวยงามมากคุณผู้ชมก็เอาไปขาย ไปขายในโรงงานไปขายเพื่อนที่ทำงานไปขายซองละยี่สิบบาทก็ได้เงินมาผ่อนรถผ่อนบ้านเป็นค่านมลูกเนี่ย ห่อหนึ่งมีสิบซองนี่มีอย.นะคะ นี่ทำแพคเกจจิ้งอย่างสวยงามเลยคุณผู้ชม แพคเกจจิ้งอย่างสวยงามเลย อร่อยชามะนาว เปลืองไฟไหมมันเครื่องเครื่องกรองน้ำมีมันอยู่ข้างบน เมื่อวานเนี่ยแม่เปิดล้างแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ตรงสายยางมันรั่วก็เลยต้องรอตากล้องมาซ่อมตากล้องอ่ะเขาโดนอุบัติเหตุไง เขาทำชั้นให้แม่แล้วเขาไปไอ้นั่นน่ะ เจีย จานจานตัด มีดตัดเหล็กอ่ะกระเด็นใส่หน้าแข้งไปเย็บตั้งสิบกว่าเข็มเนื้อหลุดจนถึงกระดูก เราก็เกรงใจนะไม่กล้าสั่งงานเขา ชัชชาติสั่งเช็คข้อกฎหมายตั้งคูกายแก้วห่วงล้มทับใส่ประชาชนเอาเขาตั้งอยู่ในที่ของเขาอะ เขาตั้งอยู่ในที่ของเขา แล้วโอ้ยหนักอย่างนั้นมันไม่ล้มทับง่ายๆหรอกค่ะ เมื่อวานซื้อน้ำสิงไงขวดยักษ์อ่ะ พันห้าร้อย มิลลิลิตร มาหกขวดหมดแล้ว <laughs> วันเดียวซื้อไหวเหรอก็เอาน้ำก๊อกทำแหละ เราก็เอาน้ำก๊อกมาต้มน้ำไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ถ้าเราอยากให้สะอาดเราก็ต้มแล้วก็เอาไปใส่ แค่นั้นเองก็ไม่มีเชื้อโรคแล้ว นี่เจสซี่เจสซี่เจสซี่มาแรงนะแต่เดี๋ยวดูว่าตอน speed เนี่ยนางจะ speed ได้ดีไหมใครจะเป็นม้ามืดตอน speed ตอน speed ไงวราวุธเผยโปรดเกล้าตั้งกรมโลกร้อนแล้ว ชูวิทย์เปิดสิบข้อสงสัยเศรษฐาวีเอสชูวิทย์ลั่นคุณจะเชื่อใคร